วันนี้เรามาทำความรู้จักกับเชฟน้อยแห่งสวนชอบสดชื่นค่ะ พี่กวางตุ้งและพี่ปกป้อง มาดูซิว่าเชฟเขากำลังจัดร้านกันอยู่กำลังจะเปิดร้านกัน วันนี้เขาจะทำเมนูอะไรกันนะ เอ๊ะแล้วเขาจะพาเราไปที่ไหนนะ วันนี้น้องๆมาดูกันค่ะ อ๋อ นี่ไง พาไปเก็บวัตถุดิบที่สวนผักออร์แกนิก อ่านะคะ แต่พี่กวางตุ้งเนี่ยเก็บหินก่อนเลยบอกว่าจะเอาไปหุงเป็นข้าว เออ นะคะเรามาดูโอ้โหในสวนทุลักทุเลมากนะ แต่ว่ามีผักหลายชนิดมากเลย น้องๆมาเก็บไม่ว่าจะเป็น watercress สมุนไพรไทย โหเยอะมากพริกก็มีนะคะ มาดูกันว่าเด็กๆได้อะไรไปบ้างอ่า ดอกต้อยติ่งนะคะ ไปอีกไปอีกมีอีกสวนหนึ่งค่ะ ไปไหนไปไหนไปไหนอ่ะตามดูกันจ้า มาอีกสวนหนึ่งแล้วค่ะ นี่สวนหน้าบ้านสวนชอบสดชื่นเราเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ดอกไม้ตามฤดูกาลมากมายเลยค่ะ นี่น้องๆได้วัตถุดิบไปเต็มเลยอ่าเชฟปกป้องและเชฟกวางตุ้งอืมนะครับ ดูโอ้โห พาคุณป้าไปเก็บอะไรเนี่ยเออพาคุณป้าไปเก็บอะไร ดูสิคะ ดอกไม้ยังสวยงามอยู่เลยนะ ได้แค่ฝนเนี่ย เราก็เห็นถึงความสดชื่นแล้ว มาเก็บกันต่อค่ะ นี่พี่ปกป้องเอาหมดทุกอย่างเลย พี่กวางตุ้งก็ไม่ยอมค่ะ เชฟหนูน้อยหมวกแดงกวางตุ้งวันนี้พร้อมมาก เครื่องพร้อมพร้อมพร้อมมากๆเลยค่ะ เก็บได้ทุกอย่างเลยอะ ชอบสวนนี้มากเลยค่ะ นี่เป็น edible flower หรือว่าดอกไม้กินได้นะอ่าน้องๆรู้จักกันไหมนะคะ นี่เก็บไปเดี๋ยวน้องกวางตุ้งจะไปทำเมนูสุดเด็ดมาฝากนะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ แอบก่อนอื่นนะคะ เราช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องหน่อยนี่เชฟเริ่มปรุงแล้วค่ะ ต้มยำกุ้งเขาว่าอย่างนั้น ดูซิว่าเขาใส่อะไรลงไปบ้าง <laughs> ดูสิคะ ใส่ผสมไปอย่างมีความสุขเลย ให้เขามีจินตนาการอย่างเต็มที่เลยนะคะ อ่าตามด้วยส้มตำจ้ะ โอ้โห จัดจานเรียบร้อย วัตถุดิบเต็มที่ แล้วทำเรียงออกมาได้สวยงามสีสันสวยมาก นี่ ส้มตำในครกน้อยๆของเขา น่ากินไหมคะ เนาะน่ากินมากๆเลยเนาะถ้าทานได้นะ นี่น้ำก็เป็นน้ำสะอาดนะ แต่พี่กวางตุ้งนี่ผสมกับหินไปแล้วนะจ๊ะอ่าเลยไม่มีใครกล้าชิมจริงๆนะคะ เดี๋ยวเชฟจะเอาไปเอ้ยมีการมีการโรยเกลือแบบ Salt Bae แม่ เหลือร้ายเหลือร้าย โอ้โห เสร็จแล้วค่ะ finish look
ต้มยำค่ะสวยค่ะ
ตรงอันนี้คือที่เก็บวัตถุดิบหมดเลยนะ
ลูกค้ากินกัน โอเค
ที่เก็บวัตถุดิบระวัง